หูฟัง earbud ที่สามารถตัดเสียงรบกวนได้อยู่ที่นี่แล้วค่ะ และมากับราคาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่คือ Edifier W สามสองศูนย์ ที เอ็น หลังจากที่ใช้งานมานะคะ แอบบอกตรงนี้ได้เลยว่าคุณภาพเนี่ยดีกว่า AirPods อีกนะทุกคนในราคานี้เอง จะเป็นยังไงบ้างวันนี้ค่ะอุ้มพามาเล่าให้ฟังพร้อมกันเลยงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะ ถึงข้อดีของการที่มันเป็นทรง earbud แล้วกันนะอย่างอุ้มเองนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบใส่หูฟังที่เป็นทรง in-ear เลยนะ รู้สึกว่ารำคาญแล้วก็หงุดหงิดมากๆ เจ้าตัวนี้นะคะ ก็เลยตอบโจทย์การใช้งานสุดๆไปเลยนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวอุ้มพามาดูกันนะทรงแบบนี้นะคะ มันจะเป็นในลักษณะที่เป็น Open Fit นะ ก็คือเราสามารถใส่เข้ากับหูเราแบบนี้ได้เลย โดยที่ไม่มีซิลิโคนนะคะ หรือว่ามีจุกยางเนี่ยมาอุดที่หูของเรา นี่เวลาใส่นะคะ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะ อันนี้คือข้างขวานะคะ เดี๋ยวใส่ข้างซ้ายให้ดูฟึบอันนี้คือข้างซ้าย เออ พอใส่เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายมากๆเลย แล้วมันก็ตัดเสียงรบกวนอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาชั่งให้ดูดีกว่าว่าน้ำหนักของมันเนี่ยเบาขนาดไหนนะคะ งั้นเดี๋ยวขอมาเริ่มนะคะ จากหูฟังหนึ่งข้างก่อน น้ำหนักหูฟังหนึ่งข้างจะอยู่ที่ สี่จุดสาม กรัมนะคะ เดี๋ยวจะลองใส่เข้ากับเคสนะว่าหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ รวมตัวเคสแล้วก็ตัวหูฟังด้วยน้ำหนักจะอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้า ก็ประมาณ ห้าสิบ กรัมนะคะ ตัวเลขเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยไม่ได้ดูเบามากนะ แต่ว่าพอมาจับจริงๆนะคะ ใช้งานจริงก็ถือว่าไม่ได้หนักนะ และที่สำคัญนะคะ ด้วยความที่ตัวเคสเนี่ยมันขนาดกำลังโอเคเลย อุ้มเนี่ยพกนะคะ ไปกับตัวกระเป๋าตังค์อุ้มในนะคะ กระเป๋ากางเกงก็สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้เนี่ยสบายๆนะคะ ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันใหญ่จนเกินไปนะ ด้านหลังเนี่ยจะมีโลโก้ Edifier อยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มเนี่ยที่สามารถใช้ในการกดนะ control ในการเชื่อมต่อได้ แล้วพอร์ตตัวนี้นะคะก็จะเป็น ยู เอส บี Type C สีที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเทาค่ะ จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง สีด้วยกันนะ ก็คือสีเทาแบบนี้กับสีขาวนั่นเองค่ะ เวลาที่เราเปิดปิดนะคะ หรือว่าใช้งานเนี่ยก็จะมีไฟเนี่ย แอล อี ดี นะคะ แสดงผลอยู่ตรงนี้ แล้วก็เชื่อมต่อเนี่ยเข้ากับตัวมือถือได้ง่ายมากๆ อย่างใครนะคะ อย่างอุ้มเนี่ยใช้ Samsung ใช่ไหมเวลาที่ไปอยู่ข้างๆกันเนี่ยมันก็จะขอ connect เลยทันทีนะคะ ถ้าสมมติยังไม่ได้ทำการเชื่อมต่อ หลังจากนั้นเองนะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้เนี่ยโดยที่แบบเฮ้ยต่อเนื่องมากๆนะคะ หลายๆรุ่นเนี่ยชอบ connect ครั้งแรกและครั้งต่อๆไปมันไม่ค่อยขึ้นมาใช่ไหมตัวนี้เนี่ยทำได้ดีมากเลย เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อมือถือได้ง่ายมากๆนะคะ คุณสามารถเอาไปใช้นะกับมือถือที่เป็น iOS นะคะ หรือว่า Android ก็ได้นะ เริ่มต้นนะคะจากการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Edifier Connect มาก่อนนะ เราทำการเชื่อมต่อค่ะ มันจะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้ อันนี้คือหน้าแรกเลยนะ หน้านี้นะคะจะแสดงสถานะนะว่าแบตเตอรี่นะคะของตัวเคสหูฟังทั้งสองข้างเนี่ยอยู่เท่าไหร่ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้คือความเจ๋งที่สุดของเจ้าตัวนี้ค่ะ ปกติเนี่ยเวลาเราไปซื้อหูฟังนะคะ ทรง earbud นะ ทรงนี้มาปุ๊บนะคะ ที่กล่องเนี่ยบางรุ่นนะมันจะเขียนว่าสามารถตัดเสียงรบกวนได้ใช่ไหมแต่ว่าบอกตรงนี้เลยค่ะว่าส่วนใหญ่แล้วแทบจะทั้งหมดเลย มันเป็นการตัดเสียงรบกวนของไมโครโฟน เอ้ยต้องแยกก่อนนะว่ามันจะมีการตัดเสียงรบกวนอยู่ สอง ส่วนนะคะ เจ้าตัวนี้สามารถจะตัดเสียงรบกวนไปถึงเลเวลของหูฟังนะคะ แปลว่าเวลาที่คุณใส่ปุ๊บนะใส่สองข้างนะคะ มันจะสามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกเนี่ยไปได้ค่อนข้างเยอะเลย โดยเฉพาะเวลาที่เราเปิดเพลงนะคะ ทีนี้ตัวนี้มันสามารถจะควบคุมอะไรได้บ้าง มันสามารถจะเปิดได้นะคะว่าเฮ้ยต้องการจะปิดนะ noise cancellation ค่ะ เปิด Ambient Sound นะให้เสียงข้างนอกเข้ามาโดยที่ไม่ต้องถอดหูฟัง หรือว่าจะเปิดนะคะในส่วนที่เป็น Active Noise Cancellation ซึ่งหลังจากที่ใช้งานมานะคะ ไม่ว่าจะเอาไปขึ้นเครื่องเองก็ตาม หรือว่าจะเอานะคะไปอยู่ในที่สาธารณะอื่นๆใดๆนะ คุณก็สามารถใช้งานโหมดนี้ แล้วก็นะคะอยู่ในโลกของคุณนะ ฟังเพลงได้ฟินๆไปเลยนะคะ นอกจากหน้านี้แล้วทุกคนก็ยังมีนะคะคุณสามารถเลื่อนไปหน้านี้ อันนี้คือหน้าของ Sound Effect ค่ะ คุณสามารถปรับโหมดได้นะ ต้องการฟังเพลงในสไตล์ที่เป็นคลาสสิก เป็นป๊อป classical หรือว่าร็อกแบบนี้ค่ะ และหน้าถัดไปเจ้าตัวนี้มาพร้อมกับ Game Mode ด้วย การที่เราเปิด Game Mode นะ เวลาที่เราเล่นเกมนะคะ ที่เป็นแบบ อาร์ พี จี หรือว่า action อะไรต่างๆนะ เสียงฝีทงฝีเท้านะคะ การเปิด Game Mode on เนี่ยมันจะช่วยลดอาการ delay เนี่ยไปได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลย ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ คุณสามารถกดเนี่ยที่ปุ่ม setting ด้านบนตรงนี้ มันจะมีหน้า setting เนี่ยขึ้นมาเนี่ยเยอะมากๆเลย เอาหลักๆก่อนละกันนะคะอุ้มเริ่มที่ control setting อันนี้เราสามารถที่จะตั้งค่าได้ค่ะว่าเราจะต้องการควบคุมนะที่ตัวหูฟัง เราจะใช้การบีบที่ตัวก้านนะคะสองครั้งเป็นอะไร สาม ครั้งเป็นอะไร บีบแล้วค้างเอาไว้เป็นอะไรนะคะ เซตแยกได้เลยนะ ข้างซ้ายข้างขวานะคะ ทีนี้ค่ะก็จะมีในเรื่องของที่เป็น แอล ดี เอ ซี สำหรับมือถือที่รองรับนะคะ คุณสามารถฟังนะคะใน Quality ที่เป็น แอล ดี เอ ซี หรือว่าตัวที่เป็น เอส บี เอส ได้เลยนะ ซึ่งตัวสำหรับมือถือ Samsung ที่เป็นตัวท็อปๆนะคะ ก็สามารถจะฟังได้เช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็จะมีนะคะในส่วนที่เป็น Wearing Detection อันนี้โคตรดีเลยทุกคน เออหูฟังนะคะในกลุ่มราคาประมาณนี้นะ จะบอกว่าแทบจะไม่ใส่มาเลย แต่ว่าตัวนี้ใส่มาให้นะคะ ทุกครั้งที่เราหูฟังออกนะ เพลงก็จะสามารถหยุดอัตโนมัตินะคะ ก็จะมาตั้งค่าจากตรงนี้เนาะ แล้วก็ยังมีส่วนนะคะที่เป็น Dual Device Connection อันนี้ก็เจ๋งมากๆเลย เพราะว่าคุณสามารถจะเชื่อมต่อตัวหูฟังเข้ากับ device ได้สอง device พร้อมๆกัน แล้วเวลาที่เราสลับนะคะ เราก็แค่กดนะว่าจะ play นะคะที่เครื่องไหนที่หูฟังของเรานะคะ ก็จะแสดงผลเนี่ยเสียงของเครื่องนั้นนั่นเอง โดยที่ต้องบอกนิดนึงว่าถ้าใครนะคะที่ใช้โหมดนี้นะ มันจะต้องปิดในส่วนที่เป็น แอล ดี เอ ซี ก่อนนะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีส่วนที่เป็น Find My Headphone พร้อม Volume Power Off ได้ด้วยนะ ทีนี้เดี๋ยวอุ้มนะคะ จะพาไปฟังเสียงนิดนึงละกันว่าคุณภาพเสียงเนี่ยมันออกมาเป็นยังไงบ้าง
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
อ๋อ
Monday, Tuesday.
เป็นไง จะบอกว่าคุณภาพเสียงดีนะ และสิ่งที่ชอบมากนี่อุ้มถอดหูฟังออกมาแล้วใช่ไหมคะ สังเกตดูว่ามันจะหยุดเนี่ยให้อัตโนมัติเลย นี่คือความเก่งของเจ้าตัวนี้นะคะ ถ้าคุณนะชอบฟัง K-pop นะ หรือว่า T-pop เองก็ตามนะคะ สไตล์ที่เป็นเพลงป๊อปอุ้มแนะนำเลยตัวนี้เนี่ยเสียงดีมากๆนะคะ เบสอาจจะไม่ได้แบบแน่นมากนักนะคะ คือไม่ได้ตึบตึบตึบจนแบบโอ๊ยใจสั่นหรือว่าแบบรู้สึกถึงแบบแรงสั่นสะเทือนอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้กลมกล่อมดีนะคะ คือรู้สึกว่ามันแน่นดี แล้วก็เสียงนักร้อง เออ เสียงนักร้องตัวนี้ค่อนข้างโดดเด่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงผู้ชายหรือเสียงผู้หญิง แต่ว่าเสียงผู้ชายเนี่ยมันจะอิ่มกว่านิดนึงนะ รวมถึงนะคะ คุณภาพเสียงโดยรวมนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของย่านเสียงเองก็ตามนะคะ ถ้าเอาเป็นเสียงสูงเนี่ยอุ้มอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรนักนะคะ แต่ว่าภาพรวมเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลย อันนี้จากหูของอุ้มนะคะ ต้องบอกแบบนี้ แต่ว่าบอกก่อนนิดนึงว่า ถ้าคุณเปิดในส่วนที่เป็น Active Noise Cancellation แล้วอ่ะมันจะช่วยนะคะทำให้เราได้ยินเสียงเนี่ยทุกย่านเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้น มันจะไม่เหมือนนะคะ หูฟังพวกที่เป็น AirPods เนาะพอมันไม่มีนะคะในส่วนที่เป็น Active Noise นะเราจะได้ยินทั้งเสียงข้างนอกเข้ามาเราก็จะได้ยินเสียงเพลงนะคะผสมผสมกันไปหมดเลยทำให้ตัวนี้เนี่ยทำคุณภาพออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่ตัวหูฟังนะมันจะมาพร้อมกับ Dynamic Driver นะคะ ขนาดจะอยู่ที่ สิบสาม มิลนะขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเราสามารถควบคุมนะคะ โดยการบีบเนี่ยที่ตัวหูฟังนะคะ ตรงนี้นะ บีบปุ๊บนะคะ บีบอุ้มตั้งค่าไว้นะ อุ้มบีบค้างเอาไว้นะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะ เปิดปิดในส่วนที่เป็น Active Noise Cancellation นั่นเองนะคะ โดยรวมคุณภาพเนี่ยถือว่าผ่านมากๆนะแต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์โคตรๆของตัวนี้นะคะ ก็คือเรื่องของไมโครโฟนนั่นเอง เจ้าตัวนี้มาพร้อมกับไมค์หกตัวนะ แบ่งเป็นซ้าย สาม ตัวนะคะ แล้วก็ขวา สาม ตัว จะบอกว่าตัวนี้คือ earbud นะคะ ที่สามารถมีไมค์เนี่ยที่ดีที่สุดแล้ว ใครนะที่หานะคะไปใช้ประชุมนะ หรือว่าเอาไปใช้นะคะ คุยโทรศัพท์นะอะไรแบบนี้ เฮ้ยตัวนี้ตอบโจทย์มาก เพราะว่าคุณจะได้ไมค์ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะอ้าวพูดอย่างเดียวเนี่ยคงแบบเอ้ยไม่ get ว่ามันเป็นยังไง ไปลองฟังกันเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้นะคะพี่บีมอยู่ในสายนะ
ว่า
แล้วกำลังใช้หูฟังนะคะ ตัวนี้อยู่นะ อ่ะมาลองฟังกันค่ะว่าเป็นยังไง คุณอรินกำลังทำอะไรอยู่คะ
เก็บผ้าค่ะ
นี่คุณอยู่นอกบ้านเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย จะบอกว่าเสียงกริบมาก
อยู่นอกบ้านเก็บผ้า
เสียงกริบมาก
รดน้ำต้นไม้ด้วย
รดน้ำต้นไม้อยู่ด้วย
ได้ยินไหมได้
ไม่ได้ยินเลยว่ะ เฮ้ยเจ๋ง สมกับการที่มันมีไมค์หกตัวนะ ข้างละสามตัวมากๆเลย นี่รดน้ำต้นไม้อยู่จริงเหรอ
ได้ได้ยินไหม
ยังไม่เชื่อนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเร่งเสียงหน่อย
รถอยู่ใกล้ๆเลย
ไหนลองพูดสิ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเนียนกริบมาก อลัง เฮ้ยเลิศเลิศเลิศแล้วเดี๋ยวกำลังจะไปไหนคะ
เดี๋ยวเราจะไปเขาใหญ่กันค่ะวันนี้
อ่า เดี๋ยวจะไปเขาใหญ่กันนะ เดี๋ยวเราจะเอาหูฟังตัวนี้ไปด้วย เฮ้ยใช้ดีมากอะแล้วใครแบบมีงบนะ ไม่ไม่ไม่ถึง สามพัน ประมาณ สามพัน เนี่ย จัดตัวนี้ได้เลยทุกคนจบแน่นอน อ่ะคุณอรินฝากอะไรหน่อย คุณได้ยินชัดเจนไหมเนี่ย
ได้ยินชัดเจนค่ะ
คมชัดนะคะ ทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่งเขาด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคุณภาพไมค์นั่นเองตั้งแต่อุ้มนะคะ ได้หูฟังตัวนี้มานะสำหรับตัว Edifier ดับเบิลยู สามสองศูนย์ ที เอ็น นะคะ อุ้มพูดคำว่าเวอร์มากเนี่ยไปหลายรอบมากๆเลย อย่างแรกนะที่รู้สึกว่าเวอร์มากๆนะคะ ก็คืออุ้มบอกเลยว่านี่คือหูฟัง earbud ที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้ก็ได้ แล้วในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นน่ะทำได้ดีมากๆนะคะ ไม่ใช่แค่ใส่สบายเพียงอย่างเดียวทุกคน มันยังช่วยนะคะทำให้เวลาที่เราใช้งานจริงๆนะคะ ไม่รู้สึกหงุดหงิดหูนะ ใส่ได้สบายนะคะ เต็มเต็มวันนะ ใส่จนแบตหมดไปเลยก็ได้นะคะ อย่างที่สองนะ แบตเตอรี่ก็ทำได้ดีมากๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะ ถ้าสมมติคุณเปิด เอ เอ็น ซี นะคะ คุณจะใช้งานได้ สามจุดห้า ชั่วโมง สามชั่วโมงครึ่งนั่นเอง บวกกับนะเอาไปเก็บใส่เคสนะคะ ก็ยังสามารถใช้งานเพิ่มเนี่ยที่ สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือว่าถ้าคุณเนี่ยไม่ได้เปิดในส่วนที่เป็น เอ เอ็น ซี นะคะ ที่ตัวหูฟังเนี่ยจะใช้งานได้อยู่ที่ ห้า ชั่วโมงครึ่งนะคะ รวมกับตัวเคสก็จะบวกเข้าไปอีก ยี่สิบสอง ชั่วโมง โอ้โห ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ชั่วโมงทุกคนใช้งานนะบินไป flight อเมริกาอย่างเงี้ยนะคะเออยังใช้งานได้นะคะ จนถึงอ่ะแบตมันยังไม่หมดเลยทีเดียวนะ แล้วก็เรื่องของคุณภาพเสียงนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยทำเสียงออกมาได้กลมกล่อมเหมือนที่บอกไป ถ้าคุณนะคะเข้าไปปรับในส่วนที่เป็น preset นะอย่างอุ้มเองเนี่ยอุ้มเลือกเป็นป๊อปไว้นะคะอุ้มรู้สึกโอเคนะคะ ดีกับคุณภาพเสียงมากๆ รองรับนะคะในส่วนที่เป็น แอล แด ซี ด้วยสำหรับมือถือที่รองรับเนี่ยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถจะใส่ออกกำลังกายได้นะคะ จะอยู่ที่ ไอ พี ห้าสี่ นะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับมือถือของเรานะคะ เป็นบลูทูธ ห้าจุดสาม อีกด้วย แล้วก็มีในส่วนที่เป็น wearing นะคะ detection นะก็คือถอดออกมาจากหูแล้วมันก็หยุดอัตโนมัตินะคะ ทั้งหมดนี่เหมือนที่บอกไปในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ และทาง สี่สองห้า Degree เนี่ยก็มีส่วนลดมาให้กับทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ด้วยนะคะ โค้ดส่วนลดนะจะเป็น ดับเบิลยู สาม สอง ศูนย์ ที เอ็น เอ็กซ์ สี่ สอง ห้า นะคะ ที่ขึ้นให้ดูอยู่ณตอนนี้นะคะ ซึ่งคุณสามารถใช้ได้นะ ที่นะคะช่องทางออนไลน์เนี่ยของทาง สี่สองห้า Degree และคุณยังสามารถเอาโค้ดนี้นะคะ ไปใช้ที่หน้าร้านนะ สี่สองห้า Degree Flagship Store นะคะ ที่ Central World ชั้น สี่ ได้ด้วย อยากให้ไปนะคะ อยากให้ไปลองด้วยตัวเองก่อนนะ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันดี มันถูกใจคุณแค่ไหนนะคะ แล้วก็ใช้โค้ดที่บอกไปเนี่ยไปเป็นส่วนลดได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะผมขอฝากไว้เท่านี้นะกับ Edifier ดับเบิลยู สาม สอง ศูนย์ ที เอ็น ค่ะ ประทับใจมากจริงๆนะ ไปจัดกันนะคะ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีค่ะ